สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหลักฐานชัดเจนยืนยันสัมพันธ์แพทนายหยุดหรือไปต่อเปิดตัวหวานไม่ทันไรก็ดูท่ารักจะสะดุดอีกคู่แล้วสำหรับรักครั้งใหม่ของคุณแม่สายสตรองแพทณปภาตันตระกูลกับแฟนหนุ่มรุ่นน้องร้อยตำรวจตรีนายณภัทรชัยประภาน้องชายดาราและยูทูบเบอร์สาวกัจจังจีราที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นซุบซิบสนั่นโซเชียลว่าทั้งคู่กำลังมีปัญหากันสถานะตอนนี้ของตนกับหนุ่มนายไม่ได้ใช้คำว่าเลิกแต่ใช้คำว่าเพลาๆเบาๆลงหน่อยยังคุยกันแค่ไม่ได้ใกล้ชิดกันเหมือนเดิมขณะที่ฝ่ายชายก็รีบออกมาพูดทันทีผ่านสตอรี่ไอจีว่ายังคบกันดีอยู่นะครับมีงอนกันนิดหน่อยแต่ปรับความเข้าใจกันแล้วล่าสุดหนุ่มนายก็ได้หย่อนภาพสุดอบอุ่นตอกย้ำความสัมพันธ์สาวแพทว่ายังรักกันดีนะเออโดยเป็นภาพสาวแพทและลูกชายน้องเรซซิ่งไปเจอกับครอบครัวของหนุ่มนายเช็คอินอยู่ที่วัดปทุมวนารามราชวรวิหารเอาเป็นว่ารักกันดีงอนกันนิดหน่อยเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ